แล้วพันล้านคนแล้วคุณไม่หาย นั่นไม่ได้หมายความว่านั่นคือน้ำพระทัยของพระเจ้า เอเมน พระประสงค์ของพระเจ้าคุณเห็นได้ในพระเยซูคริสต์เท่านั้น งั้นกลับมาที่เรื่องนี้นะครับ สาวกเริ่มฮึกเหิม วางมือคนไหนคนนั้นก็หาย จนในที่สุด พระเยซูบอกเข้าไปเตรียมให้หน่อย ที่เมืองเมืองหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะได้เดินทางต่อไปที่เยรูซาเล็ม และที่เมืองนั้นพอรู้ว่าพระองค์จะเสด็จไปที่เยรูซาเล็มก็เลยเกิดไม่พอใจว่าทำไมถึงไม่อยู่กับเรา พวกซามาเรียกับเยรูซาเล็มไม่ไม่ถูกกันเท่าไหร่ เขาคาดว่าพระเยซูจะเข้าข้างเขา แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยพวกเขาก็ปฏิเสธไม่ต้อนรับพระองค์ สาวกโกรธไหมครับ โกรธไหม สมมติวันนี้เนี่ยเราไปทานข้าวด้วยกันเนี่ย แล้วผมพาพวกเราทุกคนไปด้วย ปรากฏผมโดนไล่ออกมาจากร้านเนี่ย คุณโกรธไหม โกรธนะ สาวกโกรธ โดยเฉพาะยอห์นผู้เขียนพระธรรมข้อหลักของเราเนี่ย ตอนนั้นเขายังไม่ค่อยรู้จักน้ำพระทัยเท่าไหร่ เขาทูลกับพระเจ้าว่าให้เราดูในข้อที่ห้าสิบสี่นะครับ พระองค์เจ้าข้าพระองค์พอพระทัยใจข้าพระองค์ขอไฟลงมาจากสวรรค์เผาผลาญเขาเสียหรือ หรือพูดง่ายว่าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์มีความเชื่อนะ ข้าพระองค์จะเรียกไฟลงมาเผามันให้หมด แล้วมีใครเคยทำอะไรไม่ดีกับเราไหมครับ และอารมณ์ของยอห์นเนี่ยเข้ามาสิงเรา เราเคยจินตนาการภาพรถที่แซงเราไปคันข้างหน้าเนี่ยไฟลุกทั้งคันไหม <laughs> ฮะ รู้ไหมพระเยซูตรัสว่ายังไง ในข้อห้าสิบสี่ <coughs> แต่พระองค์ทรงเหลียวมาห้ามปรามเขา พระองค์ตรัสว่าท่านไม่รู้ว่าท่านมีจิตใจทำนองใด หรือว่าวิญญาณใด เพราะว่าบุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อทำลายชีวิตมนุษย์ แต่มาเพื่อช่วยเขาทั้งหลายให้รอด แม้พระเยซูจะตรัสว่าพระบิดาเจ้าตอบทุกคำอธิษฐาน แต่ถ้าคำอธิษฐานแบบนี้ไม่เป็นที่พระประสงค์ของพระเจ้า พระองค์ไม่จำเป็นต้องตอบ และจากเรื่องนี้แม้สาวกจะขอที่จะเรียกไฟลงมา พระพระเยซูก็ไม่ตอบ เอเมน งั้นวันนี้ถ้าคุณต้องการสิ่งใดจากพระเจ้า อย่าขอสุ่มสี่สุ่มห้า เปิดดูในพระคัมภีร์ว่าพระคัมภีร์สัญญาและกล่าวว่าอะไรบ้าง และเมื่อคุณรู้ว่าอะไรที่เป็นของคุณแล้วในพระคริสต์ จงอธิษฐานด้วยความเชื่อ จงเชื่อว่าได้รับสิ่งนั้น แล้วคุณต้องมั่นใจด้วยว่าเมื่อคุณทูลขอพระเจ้าทรงโปรดฟัง และเมื่อคุณมั่นใจว่าพระเจ้าโปรดฟัง คุณก็รู้ว่าคุณจะได้สิ่งนั้นอย่างแน่นอน แล้วคุณจะได้รับพระคุณและพระเมตตาที่จะช่วยเหลือในขณะที่คุณต้องการ แล้วคุณจะมีประสบการณ์กับคำตอบอีกหลายๆอย่างที่เข้ามา แล้วนั่นแหละคือชีวิตครบบริบูรณ์ที่พระองค์ได้เตรียมไว้ให้กับคุณ อย่าพลาดจากชีวิตครบบริบูรณ์ การอยู่อย่างขาดแคลนไม่ใช่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ การอยู่อย่างเจ็บป่วยไม่ใช่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ การอยู่แบบไม่มีสติปัญญาไม่ใช่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ การอยู่แบบไม่โตก็ไม่ใช่ และทั้งหมดนี้เป็นของคุณแล้ว ให้เราอธิษฐานด้วยความกล้าด้วยความเชื่อมั่น เข้าไปที่พระบัลลังก์ด้วยความกล้าอยู่เสมอ เหมือนให้เราสมมติตัวเองว่าเราเป็นลูกที่รู้จักพ่อของเราเป็นอย่างดี ที่พร้อมที่จะจูงมือพ่อแล้วขอสิ่งที่เราต้องการ แล้วตอนนี้เราได้รับพระนามของพระเยซู ซึ่งเป็นพระนามเดียวที่ทำให้เราเข้าถึงพระบิดาได้ อย่าลืมที่จะใช้พระนามของพระองค์ในการขอ หากคุณต้องการรับการรักษาไม่ต้องอารัมภบทหนึ่งชั่วโมงให้เปลืองเวลาของพระองค์ ประหยัดถ้อยคำของคุณเอาไว้แล้วทูลขอสิ่งที่คุณต้องการ เชื่อว่าคุณได้รับเท่านั้นเอง วันนี้ได้อะไรไปบ้างไหมครับ ได้นะ ให้เราอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับ พระบิดาเจ้าลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับคำสอนในวันนี้จากพระวจนะของพระองค์ ลูกเชื่อว่าพระองค์ได้ตรัสกับแต่ละคนที่มาที่นี่ในวันนี้ พระองค์ได้เจาะจงถึงสิ่งที่เขาต้องการ แล้ววันนี้เขาได้รู้จักกับพระองค์มากขึ้น เขาได้รู้วิธีที่จะเข้าหาพระองค์มากขึ้น เขามีความกล้า เขาจะมีความกล้ามากขึ้น ลูกอธิษฐานขอให้เขามีความกล้า มีความมั่นใจ มั่นใจในการตอบคำอธิษฐานของพระองค์ มั่นใจในน้ำพระทัยของพระองค์ และให้เขาได้มั่นใจว่าเขาได้รับคำตอบอย่างแน่นอน ลูกขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ฮาเลลูยา วันนี้ดีใจนะครับที่ได้พบกับทุกๆท่านนะครับ มีใครมีคำพยานไหมฮะ มีไหม คุณตุ๊กตาครับ เป็นพยานหน่อยนะครับ นะ นะครับ
ก็พอดีสัปดาห์ที่แล้วนะคะน้องตาได้ไปประชุมที่โรงเรียนลูกก็คือคุยกับคุณครูอะค่ะว่าว่าว่าลูกเราการเรียนเทอมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงก็คุณครูคือคือเขาจะประเมินเนื่องจากเขาเป็นเด็กปหนึ่งประเมินเขาจะเป็นเอ่อดีมากดีพอใช้ต้องปรับปรุงก็ต้องปรับปรุงมากคือคะแนนโดยส่วนใหญ่ของเขาจะอยู่ที่ดีมากดีแล้วก็พอใช้ก็คือสลับไปสลับมาอย่างนี้ก็เป็นความธรรมดาของเด็กทั่วไปอะนะคะแต่ว่าคือจะบอกว่าย้อนหลังไปเมื่อประมาณปีที่แล้วตอนเขาอยู่อสามเนี่ยเขาจะเขาจะมีปัญหาในการเรียนคือเขาไม่สามารถเรียนคือเขียนหนังสือหรืออะไรได้ได้ได้ดีคือครูเอาเอางานของเด็กคนอื่นมาเทียบให้เนี่ยคือเขาเขียนไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาเหมือนเด็กห้าขวบทั่วไปแล้วก็แล้วก็เอ่อจนจนพ่อแม่ก็ก็เริ่มกลัวว่าเขาเขาจะมีปัญหาในการเรียนรู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็อธิษฐานกันมาก็จนกระทั่งตอนนี้คือคือถ้าเทียบกับเด็กคนอื่นเขาก็คือทั่วไปคือดีมากดีพอใช้แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวเขาก่อนที่ก่อนหน้านี้คือเขาเรียนเขาเขียนไม่ได้ตัวหนังสือก็จะเขียนไม่ได้จนถึงตรงนี้เนี่ยก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะเราก็อธิษฐานกันมาแล้วพระเจ้าก็ประทานสติปัญญาให้กับเขานะคะแล้วก็เอ่อคือทุกวันตาก็จะให้เขาอธิษฐานว่าขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระพรที่พระองค์ให้ ลูกรักไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยลูกจะเรียนหนังสือได้อย่างง่ายดายแล้วก็สนุกแล้วเขาก็สนุกคือจริงๆ ปีที่แล้วเนี่ยเขาเกลียดการเรียนมากเกลียดการนั่งเรียนที่โต๊ะเกลียดทุกอย่างที่ต้องมานั่งเขียนนั่งอ่านแต่ปีนี้เขาก็เรียนได้เขาก็ทำได้จริงๆแล้วเขาก็ ก็มีบางส่วนอย่างการอ่านบางส่วนคือคือความสามารถเขาก็เกินเกินระดับที่จะต้องเรียนซึ่งซึ่งมันต่างกันมากจากอสามจนถึงจนถึงจนถึงปหนึ่งเนี่ยคือต้องขอบคุณพระเจ้าคือคือเขาเปลี่ยนไปมากอะค่ะแล้วก็ อีกคอมเมนต์หนึ่งที่ครูให้มาคือเขามีความกล้าที่จะแบ่งปันพระพรแล้วก็แบ่งปัน เรื่องของพระเจ้าด้วยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ท่านอื่นมีมีใครต้องการเป็นพยานไหมครับ ขอบคุณนะครับ นะครับมีท่านอื่นมีใครอยากเป็นพยานไหม มีไหมเอาล่ะถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา รู้เดี๋ยวเวลานั่งทานข้าวแล้วเดี๋ยวเราก็เล่ากันเองนะฮะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราอธิษฐานเพื่ออาหารกันดีกว่านะฮะ พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับอาหารมื้อนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับอาหารฝ่ายวิญญาณและฝ่ายร่างกายขอบคุณที่พระองค์ชำระอาหารมื้อนี้ให้สะอาดหมดจดต่อพวกเราลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ฮาเลลูยา สบายดีนะครับสบายดีนะครับ ผมมีมีแผ่น คุณแม่สบายดีนะครับ สวัสดีครับ
มีอาการแพ้อะไรบ้างไหมคะ แพ้ค่ะ อาเจียน
ครับขอบคุณมาก ขอบคุณครับ ครับยาว จริงๆแล้วเนี่ยพยานผมชอบข้อนี้มาก ครับแล้วก็เรา หมดพอดีด้วย
มาไกลไหม
นะ
มามาไกลไหม
มา อืม มาจากปัฐวิกรณ์